มีนิทานจีนเรื่องหนึ่งที่ให้คติธรรมเกี่ยวกับการใช้อารมณ์ว่างูตัวหนึ่งเลื้อยเข้าไปในโรงไม้ มันไถลเลื้อยข้ามเลื่อยใบหนึ่ง มันเจ็บปวดมาก ก็เลยหันหัวแว้งฉกกัดเลื่อย แต่กลับทำให้ปากของมันมีแผลเหวอะหวะโดยไม่ได้ยั้งคิด เพราะมันเข้าใจว่ามันกำลังถูกจู่โจมโดยเลื่อย มันตัดสินใจเลื้อยโอบรอบตัวเลื่อย แล้วจัดการรัดเจ้าเลื่อยอย่างเต็มกำลัง แต่สิ่งที่ได้ก็คือ มันกลับถูกใบเลื่อยฆ่ามันตายในที่สุด ในโลกนี้มีนักเลงขาใหญ่ตั้งมากมาย ที่ตายเพราะกุ้ยข้างถนน อย่าคิดว่าตัวเองแน่แล้วใช้อารมณ์ เพราะบางปัญหาเนี่ยอารมณ์ไม่สามารถจัดการมันได้ บางทีเราอาจจะคิดว่าการที่เราบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดจากคนอื่น แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากจุดอ่อนในตัวของเราเอง ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ ในบางครั้งการที่เราโต้ตอบความโกรธ โดยการคิดที่จะทำร้ายคนคนนั้น แต่เราไม่ได้ฉุกคิดเลยว่าแท้จริงแล้วเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ ในชีวิตจริง บางทีมันจะดีกว่า ถ้าเราไม่สนใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่สนใจคนพวกนั้น ไม่สนใจพฤติกรรมเหล่านั้น แม้แต่คำพูดของพวกเขา ในบางครั้งมันอาจจะดีสักกว่า หากเราเลือกที่จะไม่โต้ตอบ เพราะมันอาจไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่เลวร้าย แต่มันอาจจะเป็นภัยที่ใหญ่หลวงถึงชีวิตเลยทีเดียว อย่าปล่อยให้ความโกรธครอบงำชีวิตคุณ แต่จงใช้เมตตาธรรมเข้าสู้ กฎของธรรมชาติมีอยู่ว่า อาหารที่เรากินเข้าไป จะถูกย่อยและถูกขับออกไปใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นเราจะป่วย น้ำที่เรากินเข้าสู่ในร่างกาย จะถูกขับออกมาใน สี่ ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สบาย อากาศที่เราหายใจเข้าไปจะถูกดันออกมาในเวลาแค่หนึ่งนาที ไม่เช่นนั้นเราก็จะตาย แล้วนับประสาอะไรกับอารมณ์ที่ไม่น่าพิสมัยต่างๆ เช่นความโกรธ ความอาฆาตพยาบาท ความอิจฉาริษยาทั้งหลาย แต่เรากลับไปเก็บมันไว้กับตัวเราเป็นแรมเดือน แรมปี หากอารมณ์แย่ๆทั้งหลายไม่ถูกกำจัดไปจากใจเรา มันก็จะกัดกร่อนจิตใจของเราไปเรื่อยๆ ทำให้เรารู้สึกเจ็บและเป็นทุกข์ตามไปด้วย การมีสติอยู่กับปัจจุบัน กลับมารู้ใจตัวเอง นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในการเอาชนะอารมณ์ลบๆในจิตใจของเรา ถ้าเห็นว่าแนวคิดนี้มีประโยชน์ ขอให้แชร์และแท็กคนที่คุณรัก ดิฉัน ไมค์ไทม์ คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ